ครับก็คือขั้นตอนก่อนที่เราจะทำเอาข้าวไปสีนะครับถ้าจะให้มันละเอียดก็คือจะต้องเอาสิ่งเจือปนจากข้าวนะครับข้าวนี่ครับประกอบด้วยสิ่งเจือปน 2-3 อย่างก็คืออย่างแรกๆก็คือสิ่งเจือปนที่มันเล็กกว่าข้าว อันที่สองคือสิ่งเจือปนที่มันใหญ่กว่าข้าว แล้วก็อันที่สามก็คือ ข้าวล้วนๆนะครับเพราะนั้นก็คือเราก็เอาข้าวพวกที่มีสิ่งเจือปนเนี่ยแน่นอนมีเล็กกว่าใหญ่กว่าขนาดเท่ากันนะครับเราคง คัดเล็กได้คัดใหญ่ทิ้งได้ขนาดเท่ากับข้าวอาจจะคัดยากนิดหนึ่งนะครับเป๊ะหนึ่งก็ส่วนใหญ่จะมีน้อยนะครับอันนี้ก็ข้าวเสร็จเรียบร้อยเราก็เอาข้าวใส่ตรงนี้นะครับจากนั้นนะครับ เราจะมาดูตรงนี้นะครับจะเห็นจะมีออกเป็น3ส่วนข้าวจะไหลลงเปิดลิ้นเสร็จเรียบร้อย ข้าวไหลลงข้างล่างตะแกรงนี้จะโยกไปมาครับ นะครับถ้าเราลงมาดูที่ตะแกรงตรงนี้ เราจะเห็นว่าตะแกรงตรงนี้เราออกแบบให้มีขนาดเท่ากับเม็ดข้าว นะครับถ้าเราไปแอฟริกาข้าวเม็ดโตตะแกรงอันนี้เราต้องทำให้โตขึ้นนะเม็ดยาวดีเราต้องทำให้ตันข้าวเนี่ยถูกเขย่าเม็ดข้าวเนี่ย ที่ขนาดเข้ากับรูเนี่ยมันจะหันข้างอย่างนี้แล้วก็ลงไปอย่างนี้ ไปอยู่บนชั้นที่2ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ไหลตรงนี้เราจะเอาข้าวกระถังนี่แหละครับไปสี สิ่งเจือปนที่ใหญ่กว่าข้าว มันจะอยู่ข้างบนตรงนี้มันจะลงผ่านรูตรงนี้ไม่ได้ มันก็จะไหลลงตรงนี้ ในขณะเดียวกันถ้าท่านมองดูด้านในนี่ครับ ชั้นที่2ก็มีตะแกรงเหมือนกันเมื่อเขย่าสิ่งเจือปนที่เป็นผงเล็กๆขนาดเล็กกว่าข้าว ก็จะร่วงลงมาในชั้นนี้ นะครับอันนี้เอาไปสีผ่านตะแกรงขนาดเท่ากับข้าว อันนี้เล็กกว่าข้าวนะครับเป็นผงเอาไปทิ้ง อันนี้ใหญ่กว่าข้าว ร่วงมาตรงนี้ เอาไปทิ้งเหมือนกันนะครับเราใช้เฉพาะตรงนี้เพื่อที่จะเอาไปสีครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับว่ามันทำงานยังไงครับก็เราเปิดเครื่องปึ้งโยกเปิดวาล์วปึ้ง นะครับหลักการทำงานก็ง่ายๆครับไม่มีอะไรมากมีมอเตอร์ตัวหนึ่ง หมุน นะครับโยกฟัดนะครับข้าวเป็นไงครับ ใช้ที่ขนาดเดียวกันกับตะแกรงก็ร่วงตรงนี้นะครับตรงนี้ ไหลไปเตรียมเอาไปสี เม็ดเล็กๆเศษผงเห็นไหมครับนี่ครับเศษผง ร่วงมาทางนี้ ผ่านตะแกรงรูล่าง อันนี้เศษขยะใหญ่ๆไม่ค่อยมีนะครับ ก็จะร่วงมาตรงนี้ครับ โอเคครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนของการยัดเสร็จเรียบร้อยเสร็จก็เราจะเอาข้าวตรงนี้ไปสีต่อครับ